ตอนแรกกังวลนะกังวลว่า 1 จะต้องถอนฟันผ่าตัดใส่กระดูกเทียมนะฮะก็กังวลเหมือนกันว่ามันจะเจ็บแต่เวลาทำเข้าจริงเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะครับแลกกับสุขภาพฟันของเราผมว่าคุ้มค่าทีเดียวนะครับ ครับผมสมชายมรกตศรีวรรณครับรักษารากฟันเทียมประมาณ 6 เดือนแล้วครับ คือดูจาก Facebook นะครับที่คุณหมอ เขาไลฟ์ Facebook นะครับก็เชื่อในคุณหมอนะครับว่าจะรักษาได้ค่อนข้างดีครับคุณหมอทุกท่านนะครับที่ผมฟังมาก็มีประสบการณ์แล้วก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาจารย์หมอนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสะดวก นะเดินทางมาที่จอดรถก็สะดวกนะครับแล้วก็คือหนึ่งสถานที่นะครับอันดับแรกก็คือสถานที่ก่อนนะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับสถานที่โอโถงสะอาดนะครับกว้างขวางนะฮะเจ้าหน้าที่ต้อนรับก็ให้บริการที่ดีให้คำแนะนำที่ดีแล้วก็พอดีก็ได้เจอกับคุณหมอธนกฤตที่ทำการรักษานะครับก็ค่อนข้างให้ เป็นกันเองดีนะครับให้คำแนะนำที่ดีกับทางผมนะครับ กังวลฮะตอนแรกกังวลนะกังวลว่า 1 จะต้องถอนฟันผ่าตัดเขาเรียกนะฮะใส่กระดูกเทียมนะฮะก็กังวลเหมือนกันว่ามันจะเจ็บแต่เวลาทำเข้าจริงเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะครับก็ค่อนข้าง อยู่ที่คุณหมอด้วยคุณหมอมือเบาด้วยนะครับช่วงผ่าตัดก็เจ็บนิดเดียวนะครับนะฮะก็ไม่กี่วันก็หายแล้วนะครับนะหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับก็ถึงเวลาก็มาแค่ใส่ฟัน ตัวฟันเทียมแค่นั้นเองนะครับครับผมคือคนที่มีปัญหาเรื่องฟันนะครับคงอย่าไปกังวลนะครับเรื่องของการผ่าตัดนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะครับการผ่าตัดเนี่ยไม่ได้เจ็บเลยนะครับแลกกับสุขภาพฟันของเราความเป็นอยู่ของเราเนี่ยผมว่าคุ้มค่านะครับทุกอย่างเนี่ยครับเจ็บมันก็มีเจ็บบ้างนะครับแต่มันไม่ได้มากมายอะไรนะครับแลกกับสุขภาพฟันของเราผมว่าคุ้มค่าทีเดียวนะครับ ก็ดีขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยเวลาตอนก่อนที่จะรักษานะครับก็จะมีปัญหาเรื่องเคี้ยวแล้วก็เศษอาหารค่อนข้างติดนะครับแล้วก็การทำความสะอาดค่อนข้างยุ่งยากนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมตัดสินใจมาทำรากฟันเทียมนะครับกับที่นี่นะครับแล้วหลังจากที่ทำไปแล้วการเคี้ยวก็ดีขึ้นนะครับความเป็นอยู่กับการทานอาหารก็เป็นปกติดีนะครับจากที่ของเดิมเนี่ยจะเคี้ยวแต่ละทีเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหากังวลว่ามันจะแตกหรือจะหักนะครับคุณหมอธนกฤตทำค่อนข้าง มือนุ่มนะครับไม่เจ็บเลยนะครับนะฮะ ทั้งในเรื่องของการใส่นะครับแล้วก็ คำแนะนำต่างๆคุณหมอแนะนำในการใช้งานรากฟันเทียมก็ค่อนข้างละเอียดนะครับแล้วก็การ follow ตามก็ท่านก็ติดตามอย่างตลอดนะครับนะฮะคือคลินิกรากฟันเทียมนะครับคนที่จะทำนะครับคงต้องพยายามเลือกในคลินิกที่เชื่อมั่นและไว้ใจได้นะครับเพราะว่ารากฟันเทียมจะอยู่กับเราตลอดชีวิตนะครับก็ขอให้ทุกท่านเลือกคลินิกที่ดีโดยเฉพาะคลินิกที่มีอาจารย์หมอที่มีความชำนาญนะฮะซึ่งคลินิกที่นี่ถือว่าเป็นคลินิกหนึ่งที่เราสามารถมาทำได้เลยนะครับแล้วก็ได้รับความมั่นใจแน่นอนว่าคุณหมอที่นี่มีความเชี่ยวชาญนะครับโดยเฉพาะทีมอาจารย์หมอทั้งนั้นเลยนะครับที่นี่ดีมากนะครับความพึงพอใจดีมากเลยนะครับทั้งด้านสถานที่ด้านคุณหมอแล้วก็ราคาด้วยนะครับ น้องๆที่ให้การต้อนรับค่อนข้างดีนะครับมีเจ้าหน้าที่หลายคนการเข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เวลานานในการให้บริการนะครับอัธยาศัยน้องๆทุกท่านเป็นกันเองดีก็หนึ่งสะดวกในเรื่องที่จอดรถด้วยนะครับนะคือถ้าไปทำที่อื่นอาจจะไปลำบากหน่อยนะครับแต่ที่นี่มันเป็นแหล่งที่ค่อนข้างมาเดินห้างก็ได้นะครับที่จอดรถก็ค่อนข้างพร้อมทั้งหมดเลยนะครับคนที่มีปัญหารากฟันนะครับผมก็อยากให้มาที่ Dental Image ที่5แยกลาดพร้าวเนี่ยครับ1ท่านจะได้รับการบริการที่ดีจากทีมงานทั้งหมดนะครับทั้งน้องๆและทีมงานคุณหมอนะครับแล้วก็การรักษาก็ค่อนข้างเป็นมาตรฐานนะครับราคาไม่แพง นะครับเราจับต้องได้นะครับทำไปแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึก ดีกับฟันที่เราจะได้ไปนะครับแล้วก็สามารถทานอาหารได้ปกติความสุขในการทานอาหารหรือสุขภาพฟันสุขภาพช่องปากของเราก็จะดีขึ้นด้วยนะครับครับผมขอบคุณครับ